ให้มินาซังสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครโนโฮจากเกม Compass ซึ่งตัวละครนี้ก็ถูก request มาจากผู้ชมท่านหนึ่งครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมก็จะขอพูดอะไรไว้ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดรับเติมเงินนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเติมเงินเกม Compass นะครับ ก็ให้ไปติดต่อผ่านช่องทางทาง Discord ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการคอมเมนต์หรือถามข้อมูลอะไรนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมจะมองไม่เห็นคอมเมนต์ครับ เพราะงั้นก็ช่วยกันกดติดตามหน่อยละกันครับ สำหรับค่า Stat Hero แล้วก็ Hero Ability ของตัวละครโนโฮนะครับ Attack จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ Defense อยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เอช พี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สำหรับในส่วนของ Hero Ability ของตัวละครโนโฮนะครับโนโฮนะครับเมื่อถูกจัดการหรือตายนะครับ จะทำการสร้างระเบิดเลื่อยยนต์นะครับ ที่จะระเบิดกับศัตรูที่ทำการจัดการเราหรือ kill เรานะครับ ซึ่งก็ต้องพูดตามตรงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับระเบิดเลื่อยยนต์เนี่ย Hero Action ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำในส่วนเนื้อหาของ Hero Ability เนี่ยไปอธิบายเพิ่มเติมในส่วนเนื้อหาของ Hero Action นะครับ เพราะงั้นก็ฝากดูวิดีโอให้จบก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นจะแยกกันไม่ออกนะครับว่าทำไมระเบิดเลื่อยยนต์สองอันนี้มันถึงแตกต่างกันนะครับ สำหรับในส่วนของ Hero Action นะครับ Hero Action ของ Noho คือ Noho นะครับจะกลายร่างเป็นระเบิดเลื่อยยนต์ครับ ซึ่งหลังจากที่กดแล้วเนี่ยมันจะ damage นะครับมันจะไม่ค่อยแตกต่างจาก Hero Ability นักหรอกครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆก็คือไอของ Hero Ability นะครับจะเกิดขึ้นหลังจากตอนที่โนโฮถูกจัดการหรือตายนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นการที่สามารถกดได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเสร็จแล้วเนี่ยโนโฮนะครับก็จะฟื้นมาที่จุดเกิดนะครับ ซึ่งก็จะได้ buff เพิ่มความเร็วแล้วก็จะรีค่าเลือด แต่ไม่รีค่าสถานะนะครับ ถ้าตอนนั้นโนโฮติดพิษหรือติดค่าสถานะ debuff อยู่นะครับ มันจะไม่ถูกรีนะครับ แล้วก็ขอเสริมข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ Hero Action ของตัวละครโนโฮนะครับ การระเบิดเลื่อยยนต์ของโนโฮนะครับของใน Hero Action เนี่ยจะไม่ถูกนับว่าเป็นการถูก kill หรือตายนะครับ เพราะงั้น score kill นะครับก็จะไม่เพิ่มเลเวลให้กับอีกฝ่ายนะครับ เพราะงั้นจะกดเล่นก็ได้ครับยังไงก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ไม่ถูกนับว่าเป็นการเพิ่มเลเวลให้อีกฝ่ายอยู่แล้ว มันจะแตกต่างจากของ Hero Ability ครับที่แบบถ้าโดนจัดการแล้วเนี่ยมันจะนับว่าเป็นการถูก kill นะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับของ Hero Action ก็คือมันจะไม่ล็อกเป้าแบบ Hero Ability ครับ Hero Ability เนี่ยคือถ้าใครจัดการเรานะครับระเบิดเลื่อยยนต์เนี่ยก็จะพุ่งไปหาคนที่จัดการเราแบบใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ จุดเด่นของตัวละครโนโฮจริงๆนะครับ คือตัวละครนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่การ์ด heal เพราะว่าโนโฮนะครับมี Hero Action ที่สามารถรีเลือดให้กับตัวเองได้อยู่แล้ว เพราะงั้นเวลาเล่นโนโฮนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่การ์ดเคาน์เตอร์แล้วก็ barrier แล้วก็ damage ไปสักสองใบครับ ตัวละครนี้ก็จะสามารถเล่นได้แบบเต็มประสิทธิภาพแล้วล่ะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่การ์ด heal เลย เพราะว่าเราสามารถรีเลือดได้ตลอดเวลาครับ สำหรับ Hero Skill ของตัวละครโนโฮนะครับโนโฮนะครับจะเข้าสู่โหมดถอดแว่นหรือโหมดคลั่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเลยละกันนะครับ
本気を出すの。
ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าโนโฮก็จะเข้าสู่โหมดคลั่งแล้วนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะทำให้โนโฮนะครับวิ่งเร็วขึ้น โจมตีเร็วขึ้น ทำอะไรหลายอย่างเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติครับที่ไวขึ้น การกดการ์ดครับที่ไวขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าไวขึ้น รวมถึงการกด Hero Action นะครับ ก็จะไวขึ้นเช่นกันครับ ซึ่งโหมดนี้ก็มี trick เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายข้อเสียก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถึงแม้โนโฮนะครับจะทำอะไรหลายอย่างได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เพิ่มเข้ามาเลยก็คือ damage ครับ คือทำอะไรไวขึ้นนะครับ แต่ damage โนโฮไม่ได้เสริมขึ้นมาด้วยนะครับ หลายคนอาจจะจินตนาการว่าโนโฮทำหลายอย่างไวขึ้น damage ต้องเพิ่มขึ้นมาด้วยแน่นอนเลยสรุปไม่ได้เพิ่มครับ ก็แค่ตีไวขึ้นเฉยๆครับ ก็แค่ damage แบบเด้งเร็วขึ้นแค่นั้นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอน trick ในการกด Hero Skill ของโนโฮเล็กน้อยนะครับสำหรับ trick นี้นะครับให้กด Hero Skill ก่อนนะครับ แล้วคุณก็กด Hero Action ตามนะครับ พอหลังจากทำแบบนี้แล้วเนี่ยโนโฮนะครับจะได้ปั๊บนะครับเสริมความเร็วครับ ซึ่งก็จะทำให้โนโฮนะครับสามารถเข้าไปเติมไฟเพื่อนได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็จะทำให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโนโฮจะสามารถวิ่งได้ไวขึ้นครับ แค่นี้ครับโนโฮก็สามารถเข้าไปเติมไฟเพื่อนได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วล่ะครับ ก็แนะนำครับว่าจะกด Hero Skill ตรงไหนก็ได้ครับ หลังจากกดแล้วเนี่ยให้กด Hero Action ต่อเลยครับ เพื่อเอา buff เพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในกรณีที่คุณถูก kill ในโหมดนี้นะครับอ่า Hero Skill หรือ Ulti นั้นนะครับ จะหายภายในทันทีเลยนะครับ เพราะงั้นเป็นไปได้ครับ เวลาที่กด Hero Skill แล้วเนี่ยพยายามเอาตัวเองให้รอดด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Support Code นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมนะครับ ช่วยกด Support Code ของผมทีนะครับ มันจะช่วยให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ มันจะช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำหรับผมมากๆนะครับ อยากให้ช่วยกดตรงนี้จริงๆนะครับ ส่วนวิธีการกด Support Code ยังไงก็ให้ดูตามวิดีโอที่ผมอธิบายอยู่ตอนนี้นะครับ ให้กดตรงโค้ดตรงนี้แล้วก็กดในช่องค้นหานะครับ ก็จะเจอชื่อผมแล้วกดตัวปุ่มส้มๆนะครับ เสร็จปุ๊บชื่อผมก็จะไปอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นการ support ผมไปในตัวนะครับทำให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าช่วยกันกดติดตามก็ขอบคุณมากจริงครับ หรือว่ากดไลค์ขอบคุณมากจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ วันนี้ก็มีวันนี้บ๊ายบายครับ